สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานไปเกี่ยวข้าวมา เกี่ยวแล้วก็ยังบ่ทันแล้วเลยพี่ ยังสิได้มาตากอีกอยู่ โอ้ย ตากกันฝนบ่ตกก็สิไคอยู่ ถ้าฝนตกอีกก็ติ ฝนตกอีกก็เมื่อยอีกเนี่ย โอ้ย เกี่ยวแล้วยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้อง ยังสิมาตากอีก ตากก็มาถ่าลุ้นฝนอีก แต่บ่ายมาตั้งเค้ามาโลดฝนก็ได้ ช่วงนี้ไปตากต่อ แดดดีปานหยัง เฮ็ดเวียกข้างนอก ย่างเข้าในเฮือนปุ๊บ ครึ้มปั๊บเลย แม่ ตากก็บ่เบิดจักเทื่อ แต่ว่าก็ดีว่าได้หลาย ไคก็บ่ได้เนาะ <laughs> ตากก็บ่เมื่อยปานใดดอก โอ้ย บ่สิเป็นหยังดอก ตากหม่องนั้นก็มาตากหม่องนี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนพี่น้อง ตากข้าวซะก่อน มื้อเดียวถ่ายบ่ได้ มาเบิ่ง มีผู้ถือตัวกล้องให้แล้วพี่น้อง เอ้า แนมเห็นอยู่ดอก
เห็นซื่อ แม่แนมบ่เห็นดอก
เออ แนมไปแต่นี้นะ
ตากข้าวอีกแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวบัดใดฝนตกบัดนั้น สิบ่ได้กู้อีกบ่ล่ะ แต่ว่าบ่เป็นตาตกดอก <coughs> บ่เป็นตาตก มันฟ้าแจ้งอยู่ บ่ว่ามันครึ้มเด้ ฮะ บ่ บ่ฮอดนา บัดเทื่ออยู่บ้านเฮามันคือแฮงแท้ ลมมาก่อนแล้วก็ฝนตก อันคู่กันไปโลดหำ แม่แนมไปก็บ่เห็น มันแดด มันสิเบิดอยู่บ่ล่ะนี่ แยงนี่มันสิเบิดอยู่บ่ บ่แม่นอันสอบข้าวแม่เอามาเบิดแล้วบ่ ต้องหาแยงอีกเนี่ย ฮะ ตากมื้อใหม่ สิบ่โม่ก่อนบ่ล่ะ บ่ต้องตากหนาติหำ ตากสีบางๆ พอให้มันหมังจักหน่อย แนมหาคนก็บ่เห็น <laughs> มันแดด ฮะ เออ จั่ง คันยามเฮาเอาข้าวมาตากแล้วมันก็บดบัดนี้ ยายห่างๆ ยายบางๆ เอา เออ ถ้ามันแดดเบิดมื้อฮอดค่ำไคอยู่
แดดจังนี้เบิดมื้อฮอดค่ำแห้ง กระสอบเนี่ยนี่เปียก
เออ เปียกตั๊ว หมอกตกใส่มันก็เปียกฮ้อนตั๊ว บ่ถืกฝนก็ถืกหมอก ย่างออกมาแดดแฮง <laughs> มืดตึ๊บบ่เห็นเลย เออ เข้าฮ่มอีกก่อน เข้ามาฮ่มก็เห็นพ่อคุณนัวนี่แหล้ว มันแยงคือต้อมเข้าไปแล้ว <laughs> เทแยงเข้าไปมันก็เข้าไปนำ แต่มันแยงมันก็หดติบัดนี้ ดึงออกนำ
พอละส่ำนี้พี่น้อง
ส่ำนี้ละพี่น้อง
เดี๋ยว
บ่มีแฮงอีกแล้ว
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ กดซับสไครบ์ เมื่อย บ๊ายบาย